ช่วงเย็นพี่น้องออกมาเล่นน้ำสงกรานต์กันครับ อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งครับซอยจรัญสิบสาม บริเวณที่ธกส เย็นสบายครับ พื้นที่มีแต่น้ำ รถลากำลังออกมาเล่นน้ำกัน เป็นวันสงกรานต์วันที่สองครับผม ในกรุงเทพคนก็หลายคือกันเด้อครับออกมาเล่นน้ำ